มีช่วงหนึ่งเด้บาดนี้ พ่อพญาจักว่าเป็นอิหยัง บ่อยากข้าวบ่อยากน้ำ บ่อยากอิหยังเลยว่าซั่นซะไป มื้อนั้นก็จัดพิธีแข่งขัน เฮ็ดให้พญาอยากกินอาหารว่าซั่นซะไป ก็มีผู้เข้าร่วมหลายอยู่เด้ล่ะ บักเซียงเมียงก็มาเด้ในมื้อนั้น ไผสามารถเฮ็ดให้พญาอยากกินข้าวได้ จะมีรางวัลให้อย่างงาม เสนาว่า ที่หนึ่ง เชิญขึ้นมาเลย เสฟอ่องก็มานำหมู่ในมื้อนั้น พอแต่มาฮอดแล้วก็ ไสล่ะ มีหยังล่ะ มาให้พญากิน ก็มีหั้นแหล้ว ข้าน้อย ลาบงัวบ้านเฮานี่แหละ ซื้อมาตั้งว่าพูนละ 500 พู้นเด้พญา มาเสฟอ่องกะบ่ได้หน้าไว้หลัง ไขออกกะปั้นคำเข้าแล้วคุย กินให้พญาเบิ่งแล้วบาดนี้ คุยคำหนึ่งยำบ้วยบ้วยบ้วย ทางทหาร ว้าย ของมักกูตั๊วน่ะ ทหารว่าซั่นดอก เสฟอ่องก็คุยเข้าไปอีกคำที่สอง ป๊าดโธ่ เสนาลูบปากไวโลด ยำอยู่หั่นแหละ เสฟอ่อง กินอ้างพญาอยู่หั่น บ่คิดอยากแน่บ่พญา ว่าซั่น เสฟอ่องว่า เฮ้ย บ่คือ บ่คือ เอาหนี เอาหนี พญาว่า ได้ยินบ่พญาบอกสั่งบอกว่าเอาออกไป เสนาว่า เอ้ย ซื้อตั้งมาพูน 500 บ่คิดอยากแน่บ่พญา ผู้ต่อไปเข้ามา บักเซียงเมียงก็มานำหมู่เด้ในมื้อนั้น หยุดก่อน ไอ้แนวกินมึงอะ
แนวกินก็อยู่ในนี่แล้ว
เอา ให้ฟ้าวขึ้นไปซั่นน่ะ ให้ฟ้าวขึ้นไปเลย แต่ว่าแล้วเซียงเมียงก็คลานเข้ามาหาพญาแล้วบาดนี้ ไสล่ะน้อย แนวกินเจ้าสิมาเฮ็ดให้ข้อยอยากนำน่ะ เซียงเมียงเปิดผ้ามาบาดนี้ มะขามน้อยกับแจ่วบาดนี้ เซียงเมียงก็บ่ได้เว้าหลายความเด้ คุยแจ่วมาก็ยำต้วย ป๊าดโธ่ คำทำอิดบ่พอเด้เพิ่น ยำคำที่สองอีก ปุ้ย ทางเสนาเห็นจั่งซั้นก็ ป๊าด มันคือกินเป็นตาแซ่บแท้บักนี่ ทหารก็พอทหารเด้
บักห่าขวานี่มันคือกินเป็นตาแซ่บแท้วะ
บ่คิดอยากแน่บ่พญา เอ้ย บ่คือ บ่คือ บ่คิดอยาก เอาหนี เอาหนี
คิดอยากจักดีแน่บ่พญา ลองกินจักคำเบิ่งนี่ก็ได้นี่นะ
บ่คือ บ่คือ เอาไป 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 เอา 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 เอามาพี้ เสนาว่า ลาปากนะ อูมื้อนี้ ผู้ต่อไป เข้ามาเลย หลายคนเข้ามาพญาก็บ่อยาก เหลืออ้ายบ่าวไทบ้านนี่แหละผู้เดียวบาดนี้ ความหวังสุดท้ายของเสนาอามาตย์แล้ว อุกใจแล้วบาดนี้เสนาอามาตย์เหลือผู้สุดท้าย เสนาอามาตย์ก็สงสัยแล้วบาดนี้ ไอ้บ่าวไทบ้านจักเอาอิหยังมากินให้พญาเบิ่งว่าซั่นซะไป ว้าย มันคือแปลกแท้ เสนาว่า พากันสงสัยแล้วบาดนี้ พญากับพ่อพญา มันสิเอาหยังน้อมาให้กูกินบักนี่
วาย
เสนาจนตกใจพู้นแหล้วบาดนี้ โว้ว หมอนี่มันคือมาแปลกแท้ พญาว่า ทางไอ้บ่าวไทบ้านก็บ่สนไผเด้เพิ่นนี่ ไขขวดออกก็เย็นลงไป โอ้ งงเบิดทีบบาดนี้ <laughs> ทั้งพญาทั้งเสนาอามาตย์บาดนี้ บ่เคยเห็นแล้วบาดนี้ ไอ้บ่าวไทบ้านก็บ่สนเด้ ยกอย่างเดียวเพิ่น จอกแรกก็ป๊าดโธ่ พญาก็อยากลองแล้วบาดนี้ บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะบาดนี้ กลืนน้ำลายนำเกือก เทิงทหารเทิงเสนาอามาตย์แล้ว ไอ้บ่าวไทบ้านก็บ่สนเด้ เพิ่นนี่บ่เว้าหยังอีก ดึกลงไปจอกที่สองนี่ ปื๊ด สั่นคอไฟไวไฟไวแล้วเพิ่น เย็นเทื่อที่สามนี่ ป๊าดโธ่ เสนาอามาตย์ก็จนลูบปากลูบคอนำพู้นแหล้ว พญาก็อดบ่ได้แล้วบาดนี้ เอา มา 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 มาพี้ พี้ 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 พญาว่า เพิ่นอยากลองเด้ <coughs> พอแต่ได้จับก็ดึกลงไปเด้อ ป๊าดโธ่ หวานคอจ้วย แซ่ลงฮอดท้อง ฮ้อนฟังวางเนาะ อ้าย คือคักคักคักแท้ล่ะ เอามาอีกเบิ่งดู พญาว่า ไอ้บ่าวไทบ้านก็เย็นแล้ว จอกที่สองบาดนี้ พญากินได้แล้วบาดนี้ พญาก็ยกอย่างเดียวเด้อบาดนี้ จอกที่สองเข้าไปแล้ว ป๊าดโธ่ เอื้อก โห มันคือคักแท้ล่ะ ขออีกได้บ่ พญาว่า บ่ต้องใส่ บ่ใส่นี่บ่ น้ำแข็งนี่ พญา บ่ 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 มันบ่ส่วง พญาว่า ได้ยินยกอย่างเดียวเด้อพญาบาดนี้ ป๊าดโธ่ คือคักแท้ล่ะ มันเอิ้นอีหยัง อันนี้ พญาว่า เขาเอิ้นเสือพญา อยู่บ้านมีหลาย เดี๋ยวมื้อหน้ามานี่ สิจัดมาให้เลย เสนาอามาตย์ จัดรางวัลให้ไอ้หนุ่มคนนี้ ให้อย่างงาม จบส่ำนี้ล่ะนิทานก้อม เรื่องพญาบ่อยากหยังเลยว่าซั่นซะไป